สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ เป็นเช้า ของวันที่3ที่เราเปิดดอก เห็ดเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็โอ้พุ่นนะ ดอกใหญ่ๆครับพี่น้อง คาดว่าน่าสิมื้ออื่นเนาะ สิได้ผลผลิตหลายนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ กำลัง แทงดอกออกมา พี่น้อง วันนี้ก็เป็น อีกเช้าหนึ่งนะครับ ประมาณตี 5นะครับที่เรา มาเก็บ ดอกเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับเบิ่งพี่น้อง หนึ่งจิ้มแจ่วก็ได้ต้มยำก็ได้ นะ โอ้ เต็มๆครับเต็มๆพี่น้องสำหรับมือใหม่ หัดเห็ดนะครับ นี่ครับคือการ เรียนรู้ไปนำนะครับเรียนรู้ไปนำแล้วก็ศึกษาไปนำ นะครับ ว่าวิธี เฮ็ดเห็ด มันมี ปัจจัยหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะเช้ามื้อนี้ก็เป็นการเก็บดอก หน้าแรกแบบบ่ทันได้ ดอกที่พอเก็บบ่ทันได้นี่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง นี่ครับน่าสิตอนเที่ยงหรือตอนแลงนี่ก็ สิได้การเลยนะครับพี่น้องเบิ่งดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆเห็ดฟ้าเห็ดนางฟ้าภูฐานเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ เอา ไม่พี่ให้น้องได้รับชมกันนะครับ สำหรับมือใหม่ ทำเห็ดเนาะพี่น้องเนาะที่ ฟาร์มเห็ดของเราเป็นโรงที่2ครับพี่น้องเป็นโรงที่2เปิดดอกไปได้3มื้อครับ3วันแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเก็บ ฝั่งนี้เปิด เขาเปิดนั่น ห่างกันมือหนึงเนาะนี่เนาะฝั่งนี้เนาะ นี่ครับฝั่งนี้ก็เริ่มแตกแล้วเอา พุ่นนะ เก็บฝั่งนี้แล้วก็มาเก็บฝั่งนี้ พี่น้อง ตาสะออนดิ พุ่นนะ พี่น้องเอ้ยโอ้ดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆเอาภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องสู่คู่สู่คน นะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเรียนรู้ไปด้วยกัน สำหรับฟาร์มเห็ดของเรานะครับ พี่น้องตาสะออนดิพุ่นนะ
ดูข้างหลังเลย
ตาสะออนนะพี่น้อง เบิ่งเด้อพุ่นนะโอ้ นะ จังไดก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมนะครับในช่องกาลาแมพายุชาแนล กับการทำเห็ดของพวกเรานะครับพี่น้อง จังไดก็ เอา ดอกเห็ดสวยๆงามๆหน้าตาหน้าตามาฝากพี่ต้อนน้องสู่คู่สู่คนนะครับ เอ้าจังได๋ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตาม ช่องของเฮาไว้นำนะครับ ที่ได้พาพี่พาน้องมาอัปเดตการทำเห็ด ของมือใหม่อย่างพวกเรานะครับ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้ผมพายุเคยผู้ไทยครับช่องกระแมพายุ Channel ขอลาพี่น้องไปก่อนครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง สวัสดีครับ